ที่ถามครูมานะคะลูก คือ 2y ลบ b แล้วก็ทั้งหมดกำลัง 3 แบบนี้นะคะ วิธีการค่ะไม่ได้ยากอะไรเลย ลูกก็สมมุติว่า 2y ตัวนี้ครับเป็นตัว a ของเราที่มันอยู่ในรูปของ a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นตัว n คือเลข 3 ส่วนตัว b แทนที่จะเป็น b เฉยๆ มันจะเป็นลบ b ค่ะ ทีนี้การที่ลูกกระจายเนี่ย ลูกกระจายเป็น 2y ลบ b ทั้งหมดกำลัง 3 สมมุติว่าลูกจะใช้สัมประสิทธิ์จากสามเหลี่ยมปาสคาล ลูกก็ใส่ตัวเลขลงไปได้เลย เป็นเลขอะไรบ้าง การกระจายทั้งหมดเนี้ยยกกำลัง 3 คือมันจะกระจายได้ 4 พจน์นะคะ พจน์ที่ 1 บวกพจน์ที่ 2 บวกพจน์ที่ 3 แล้วก็บวกพจน์ที่ 4 ครูจะให้ดูทีละพจน์นะครับครูจะไม่เขียนสัมประสิทธิ์ให้ สมมุติว่าตรงนี้เป็นสัมประสิทธิ์นะคะ ซึ่งลูกต้องไปดูเอาเองในสามเหลี่ยมปาสคาล ส่วนตัว a ตัว a คือ 2y ทั้งหมดเนี้ยมันต้องยกกำลัง n n ก็คือเลข 3 ครูจะทำให้ดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนลบตรงนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้ว ลูกก็ไปตัว b แต่ตัว b ของลูกเนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นลบ b ลูกก็ต้องใส่ลบ b ลงไปค่ะ ลบ b แต่ทั้งหมดตรงนี้กำลังศูนย์อย่าลืมนะคะ ตัวเลขตรงนี้ลูกต้องหามาใส่ นี่คือพจน์แรก ต่อไปลูกก็บวกพจน์ที่ 2 ค่ะ พจน์ที่ 2 ตรงนี้ครับ จริง ๆ แล้วถ้าตามทฤษฎีบทเนี่ย ไอตัวเลขตรงเนี้ยลูกจะใช้ทฤษฎีบททวินาม nr ก็ได้ ถ้าเป็น nr ตรงนี้มันคือเลขอะไร จริง ๆ แล้วพจน์แรกมันคือ 1 อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็น nr เนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็น n คือ 3 r คือ 0 ซึ่งตรงนี้พจน์แรกมันคือเลข 1 อยู่แล้ว แล้วแต่ลูกเลยครับ ทีนี้ครูจะให้ลูกดูพจน์ที่ 2 พจน์ที่ 2 ถ้าลูกใส่ nr อีก หรือลูกจะใส่ตัวเลขเลยก็ได้ ถ้าลูกใส่ nr อีกมันก็จะเป็น 3 1 ซึ่งมันถูกคูณอยู่กับ a ก็คือ 2y ทั้งหมดยกกำลัง 2 และตรงนี้ครูต้องยกไปข้างล่าง เพราะว่ากระดานมันไม่พอนะครับ แล้วก็ส่วนตัว b ตัว b ของลูกคือลบ b แต่มันยกกำลัง 1 แล้วก็บวกต่อไปเรื่อยๆค่ะ พอยกกำลัง 3เนี่ย ตัวที่ลูกบวกเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด 4 พจน์ค่ะ อันนี้พจน์ที่ 1 พจน์ที่ 2 พจน์ที่ 3 แล้วก็บวกพจน์ที่ 4 อีกพจน์หนึ่งนะคะ เป็นพจน์สุดท้าย ครูจะให้ลูกดูพจน์ที่ 2 ค่ะ ครูจะเคลียร์พจน์ที่ 2 มาให้ลูกดูดังนี้นะคะ ครูเท่ากับพจน์ที่ 1ยกพจน์ที่ 1 มานะคะ ยกพจน์ที่ 1 มาคัดลอกแล้วก็มาลงตรงนี้ เอาวาง อันนี้คือพจน์ที่ 1 เดี๋ยวลงเครื่องหมายเท่ากับลงมาหน่อย ครูจะให้ลูกดูพจน์ที่ 2 พจน์ที่ 2 ก้อนนี้นะครับ พอลูกบวกแน่นอนค่ะ 3 1 ตรงนี้ครับ มันจะได้เลข 3 อยู่แล้ว ซึ่งลูกไปหามา ไอ้ 2y กำลัง2ตัวเนี้ย ลูกใช้ความรู้เรื่องของเลขยกกำลัง มันจะคูณอยู่กับ 2กำลัง2แล้วก็คูณอยู่กับ y กำลัง2ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นกำลัง3 2ก็ต้องยกกำลัง3เช่นเดียวกัน แต่ไอ้ลบ b ตัวนี้ครับ มันก็คือ b กำลัง1แต่เครื่องหมายลบตรงนี้ครับ เราจำเป็นจะต้องไปคูณกับเครื่องหมายบวกข้างหน้า เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครับ แทนที่มันจะเป็นบวก มันจะกลายเป็นลบ แล้วก็ตรงนี้ลูกตามด้วย b กำลัง1ได้เลย ซึ่งเราไม่ต้องเขียน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ลูกต้องสังเกตว่าไอ้เครื่องหมายข้างหน้าของแต่ละพจน์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นบวกหมดเลย แต่มันจะเปลี่ยนเป็นลบได้ แต่มันจะเป็นลบเมื่อไหร่ก็ตามตัวหลังติดลบ ตัวหลังติดลบลูกดูพจน์หลังนะครับ ถ้าพจน์หลังเนี่ยถ้าตัว b เนี่ยพจน์ก้อนที่เป็นตัว b เนี่ยถ้าเลขชี้กำลังของมันตรงนี้เป็นเลขคี่ครับ ลูกจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกตรงนี้ครับเป็นลบนะครับ ที่เหลืออีก2พจน์ลองไปทำดูเองนะครับ ครูอัดคลิปให้แล้วสวัสดีครับ